สวัสดีครับ สมาชิกศรีกรุง วี ไอ พี นะครับ วันนี้ก็อัปเดต เครื่องมือกันนิดนึงนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนดาวน์โหลดโปรแกรมที่ชื่อว่า Google Sheet นะครับ ในระบบของ Android เนี่ยจะมีมาอยู่แล้วในตัวเครื่อง แต่ว่าถ้าใครใช้ iOS ที่เป็น Apple พวกนี้นะฮะ จะต้องเข้าไปดาวน์โหลดที่ App Store ก่อนนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ผมก็เข้ามาเพื่อให้ทุกท่านได้เห็นหน้าตา Google Sheet หลังจากนั้นนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยก็กดเปิดครับ ไฟล์ก็จะถูกส่งมาให้แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ขอในกลุ่มนะครับ ไฟล์หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ อาจจะชื่อไฟล์ว่าคำนวณคอมเงินสดและเงินผ่อนนะครับ ก็กดเข้าไปครับนี่โปรแกรม Google Sheet ที่เราดาวน์โหลดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะรันตัวไฟล์นี้ขึ้นมาครับ มันคือไฟล์อะไรทำหน้าที่อะไรและใช้งานยังไงนะครับ เรามาไล่ดูนะครับ สแกนดู จากด้านบนเดือนนี้นะครับก็เป็นเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ช่องด้านบนเขาบอกว่ากรุณากรอกข้อมูลเฉพาะช่องสีส้มเท่านั้นนะครับ เช่น ระบุตำแหน่งของคุณคือตอนนี้เราต้องการเรารู้เบี้ยแล้ว แต่เราต้องการหาเบี้ยนำส่งว่าจะนำส่งเบี้ยนี้เท่าไหร่นะครับระบุตำแหน่งก่อนเลยกันพลาด สมมุติว่าผมเป็นตำแหน่งห้าหรือตำแหน่งหกก็ได้เริ่มต้น ผมต้องการซื้อประกันรู้เบี้ยแล้วตอนนี้ สองหมื่น แล้วกันครับ Enter คลิกถูก พรบก็จะมีให้เลือกสองราคา เก๋ง หกร้อยสี่สิบห้าจุดยี่สิบเอ็ด สตางค์นะครับ แล้วก็กระบะกระบะแคปหรือว่าตอนเดียว เก้าร้อยหกสิบเจ็ดจุดสองแปด ก็เลือกเก๋งแล้วกันครับ ทีนี้มาดูช่องถัดมาเลยครับ ช่องถัดมาบอกว่าส่วนลดได้ สองพัน กว่าบาทเห็นไหมยอดนำส่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะ ถ้าเป็นซ่อมห้างอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ครับ เราก็จะมีคอมที่แตกต่างกันระหว่างซ่อมอู่กับซ่อมห้างนะครับ ทีนี้อ้าวถ้ามารวมพรบวิริยะล่ะเท่าไหร่ครับ ก็จะเขียนไว้เลยชัดเจน ประกันรวมพรบวิริยะซ่อมอู่ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยแปดสิบห้า บาท จุดสองศูนย์สองสตางค์ครับ ก็ดูตามนี้อ่ะถัดลงมาเรื่อยๆนะครับ คุณสามารถซื้อพรบบริษัทที่ไม่ตรงกับภาคสมัครใจได้นะครับ ผมก็จะมีให้เลือกอยู่สามบริษัทที่มีค่าคอมสูงนะครับ ก็จะมีอาคเนย์ไทยศรีชมโปะ ก็เลือกนะครับสมมติ ไทยศรีแล้วกันพันธมิตรที่ดีกับเรานะครับ ก็จะขึ้นมาครับว่าไทยศรีเบี้ยนำส่งพรบเท่าไหร่ส่วนลดเท่าไหร่ ครับ แล้ว ตรงนี้ครับ ถ้าเป็นประกันรวมพรบไทยศรีก็จะคำนวณมาให้เลยซ่อมอู่ซ่อมห้าง ทีนี้มันก็จะมารวมถึงประเภทสองบวกสามบวกด้วยนะครับ อย่างเบี้ยที่เราค้นหาก็คือเบี้ย หกพันหกร้อย นำส่งรวมพรบวิริยะ หกสี่แปดหนึ่ง นำส่ง รวมพรบอาคเนย์ หกสามหกหนึ่ง เนี่ยครับ อ่า ทีนี้มันก็จะมีดอกจันอยู่อย่างเช่นพรบของวิริยะเนี่ยมีดอกจันนะครับเขาบอกว่า เรทส่วนลดที่ติดดอกจันนะครับก็คือไม่มีค่าแนะนำค่าสายงานแต่ณ นับประเมินผลงานให้ ในค่าคอมก็จะมีรวมถึงประเภทหนึ่งประเภทสองด้วยแต่วิริยะเขาไม่มีนะครับ มามาดูทางฝั่งทางด้าน ขวามือกันบ้าง ขวามือนี่จะเป็น เงินเงินผ่อนนะครับผ่อนเงินสด ผ่อนเงินสดประเภทหนึ่งนะครับด้านบน เราดูตรงสีแดงนิดนึงนะคอมเมนต์บอกว่า ในช่องคืนคอมห้ามเป็นเลขติดลบนะครับถ้าเป็นเลขติดลบเนี่ยจะผ่อนไม่ได้ เพราะ ส่วนลดไม่เพียงพอ ให้ ลดจำนวนค่างวดลง อย่างของวิริยะเนี่ยส่วนลดประเภทเนี่ยเขาให้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น เราสามารถเลือก ได้หกงวดนะครับก็จะเหลือผ่อนห้างวด คืนคอม ก็จะมีทั้งคืนคอมซ่อมอู่กับคืนคอมซ่อมห้าง ครับ โอเค ก็จะมีเบี้ยที่คืนคอมออกมานะครับ ซ่อมห้างก็จะน้อยกว่า สองเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม ทีนี้พิเศษสุดสำหรับ สมาชิกที่มีลูกทีมแล้วก็ลูกทีมฝากส่งงานนะครับก็จะ มาดูด้านล่างนี้นะครับ จะหักภาษีไว้ให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับรหัสแจ้งงาน อ่า ก็สำหรับ หัวหน้า ที่มีลูกทีมฝากส่งงานนะครับที่ยังไม่มีบัตรก็ ส่งงานเองไม่ได้อยู่แล้วตามระเบียบนะครับก็ฝากส่งงานที่คุณก็จะทำเรื่องหักไว้ให้นะครับแล้วก็เป็นก็ดูยอดตามนี้นะยอดนำส่งของลูกทีม ยอดคืนคอมค่าผ่อน ทีนี้อ่ะ ตรงนี้นิดนึงครับเขาบอกว่าในช่องสีแดงเนี่ยห้ามคอมติดลบ เป็นไงเป็นไง ห้ามคอมติดลบก็ไปดูที่เอเชียแล้วกันนะครับ เอเชีย ถ้าเป็นปปหนึ่งเนี่ยให้คอมอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของระดับหก นะ ที่คอมติดลบเป็นยังไงครับ อย่างสมมุติว่าเอเชีย ซ่อม ซ่อมอู่ ถ้าเป็นซ่อมอู่เนี่ย คอมศูนย์ศูนย์ไม่ติดลบ โอเคอย่างเงี้ยผ่อนได้ แต่ถ้าเป็นเอเชียมาซ่อมห้างคอมติดลบสองอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ หรือเอเชียซ่อมอู่จะเลือกผ่อนหกงวด คอมติดลบสามไม่ได้ อย่างนี้ถือว่าผ่อนไม่ได้นะครับ ก็ต้องลดจำนวนคอมให้เหลือ ศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็ผ่อนประมาณสามงวดนะครับ เห็นไหมครับ ก็พวกนี้ก็อยากให้นำไปใช้นะครับ ก็คิดว่าง่ายสำหรับตัวแทนสมาชิกใหม่ระดับหก แล้วก็ตัวแทนที่เป็นระดับมืออาชีพและบัตรนายหน้า มีบัตรนายหน้าเรียบร้อย สามารถขายได้ ตรงนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่สามารถช่วยทำให้เราซื้อขายได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ไม่ต้องมานั่งกดเครื่องคิดเลขเองนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีส่วนไหนหรือตรงไหนผิดพลาด คอมเมนต์บอกมาด้วยนะครับ แต่ผมตรวจทานอย่างดี ผมคิดว่าผ่าน อ่ะ วันนี้เครื่องมือดีๆนำมาฝากกันครับ ก็โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับ จะมีอะไรมาเพิ่มเติมนะครับ ผมชื่อพนเชษฐ์ รณทีนะครับ ก็สวัสดีครับ